เกรซกาญเกล้าเผยโมเมนต์น่ารักโผล่ยินดีงานแต่งแฟนเก่านับถือใจเธอเลย แม้ว่าคู่ของนางเอกสาวเกรซ กาญจน์เกล้ากับหวานใจนอกวงการไฮโซนิกหนุ่มหล่องานดีโปรไฟล์เรื่องจะไม่ค่อยมี โมเมนต์เปิดตัวออกสื่อให้ได้เห็นสักเท่าไหร่แต่เรื่องดีกรีความหวานของคู่นี้บอกเลยว่าไม่แพ้คู่อื่นแน่นอนเพราะถึง แม้ว่านานๆที่จะมีโมเมนต์ออกมาให้ได้เห็นกันบ้างแต่บอกเลยว่าแต่ละซีนแต่ละช็อตหวานจนหลายคนถึงขั้นอิจฉา ตาร้อนกันเลยทีเดียวแต่ก่อนที่จะมาเจอไฮโซนิกทางสาวเกรซก็ได้คบหาดูใจกับไฮโซหนุ่มก้องกรุณมาก่อนหลังจากนั้นทางหนุ่มก้อง ก็ได้ move on เปิดตัวสาวคนใหม่แต่ทางสาวเกรซนั้นก็ได้ยินดีกับรักครั้งใหม่ดอเด็กมาทวแหวนเช่นกันล่าสุดทางไฮโซหนุ่มก้อง กรุณ ซอสธีกุลวิวากับแฟนสาวปรางอภินราศีกาญจนาซึ่งทางสาวเกรซก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับทางไฮโซ หนุ่มก้องยังมีชวนเต้นด้วยกันอีกด้วย